สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Advanced Solar Solution นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงมาตรฐาน IP67 ที่มีใน Enphase Micro Inverter กันว่ามาตรฐาน IP67 เนี่ยคืออะไรและมีความสำคัญยังไงกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ โดยค่ามาตรฐาน IP ครับเป็นค่าที่บ่งบอกถึงความสามารถในการทนต่อสภาพอากาศทั้งในส่วนของของแข็งและก็ของเหลวครับ โดยมาตรฐาน IP67 ของระบบ Micro Inverter ของเรานะครับผมมีความหมายดังนี้ โดยเลข 6 ตัวหน้านะครับ คือผ่านการทดสอบของสภาพอากาศที่มีฝุ่นนะครับผมที่มีการไหลเวียนนาน 8 ชั่วโมงได้นะครับผมส่วนเลข 7 ตัวหลังเนี่ยเป็นค่าที่ผ่านการทดสอบการแทรกซึมของน้ำในระดับความลึก 1 เมตร นาน 30 นาทีครับ โดยมาตรฐาน IP67 ของระบบ Micro Inverter แบรนด์ Enphase ของเราเนี่ยสามารถทนต่อทุกสภาพอากาศ สามารถกันฝุ่นและน้ำได้อย่างสมบูรณ์เลยครับ และที่สำคัญนะครับ ตัว Enphase Micro Inverter เนี่ยยังได้รับการแนะนำจาก FEMA ซึ่งเป็นของหน่วยงานกลางบริหารภัยพิบัติของอเมริกา ให้สามารถติดตั้งในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยพิบัติอย่างเฮอริเคนได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่า การติดตั้งตัวไมโครอินเวอร์เตอร์หลังแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถกันได้ทั้งฝุ่น และก็กันน้ำและนอกจากนี้นะครับยังไม่มีผลกระทบต่อระบบโซลาร์เซลล์และมีความปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำมาตรฐาน IP67 ของระบบไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจการติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม แล้วก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ